สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ก็แบบหน้าสดเป็นปลาสดกันเลยทีเดียว
คุณจิโดคุณจิโด
คุณจี้วันนี้เราจะพาคุณจี้นะคะ คนนี้นะคะ เจลลี่จะเปลี่ยนทรงผมใช่ไหมคะ จะเป็นทรงอะไรคะ
blackpink ลิซ่า
lisa โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ แล้วเรามาตัดกันที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์เราไปดูร้านกันก่อนนะคะ ออกมาข้างนอกเราไม่ลืมนะคะ ที่จะใส่แมสกันนะคะ แมสของมามีอันนี้นะคะ ใช้แต่ยี่ห้อเดียวยี่ห้อนี้เท่านั้นนะคะ Face Look
อันนี้ หนูทำตอนนี้หนูทำให้มามีหนู
ค่ะอันนี้นะคะของลูกๆแล้วของคนต่อโอเคครบแล้วไป
นี่
กันค่ะ แม่สะอึกนะทุกคน แม่ลูกสองก็จะประมาณนี้นะคะ ถึงร้านแล้วนะคะ ร้านนี้ชื่อร้านว่า Little Red Fox นะคะ เราไม่ได้จองไม่ได้อะไรมาทางนั้นเลยนะ คือแบบ walk in มาก เขาจะมีคิวให้เราหรือเปล่า ร้านน่ารักมาก ดูบรรยากาศในร้านได้เลยค่ะ
เจนนี่
เจลลี่นะคะ
เยลลี่นะคะ
ค่ะ นี่นะคะ ร้านนี้เลยค่ะ Little Red Fox น่ารักอ่ะ ก็จะมีเด็กๆอย่างนี้ พี่ๆก็จะรับมือกันไหวใช่ไหมคะ <laughs> พี่เขาจะเปิดการ์ตูนให้ดูด้วย ให้เลือกว่าจะเอาการ์ตูนไหนนะคะ แล้วเจลลี่ก็เลือกการ์ตูนอะไรนะคะ
การ์ตูนโพนี่
การ์ตูนโพนี่โอเคค่ะ พี่เจลลี่กำลังสระผมอยู่นะคะ ฟินฟินไหมลูก หัวโนนะคะ ด้วยความซนของหนูนะคะ มิติเข้าไปอยู่ในการ์ตูนเรียบร้อยแล้วนะคะ นางกำลังจะตัดนะคะ
หลับตานะคะ
หลับตานะลูก
เงยหน้าเงยหน้าได้ลูกเงยแล้วหลับตาเอา หนึ่งสองสามหลับตา โอ้ยเก่งมากเลยอ่ะ
ระหว่างรอนะคะ แม่ก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาตรงนี้นะคะ เฮ้ยแม่น่าจะแต่งหน้าสวยๆเนาะวันนี้ออกกล้องสักทีแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกนี่ เรามาดูลูกสาวคนเล็กเราดีกว่าค่ะ ลูกสาวคนเล็กเรากำลังจะ painting กันนะคะ ไหนไหนถอดแมสโชว์หน้าคุณผู้ชมหน่อยสิคะ ชื่ออะไรคะ What is your name? My name is Jenna
จ้ามา
โอเคค่ะ จะบอกว่าอันนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะคะ นี่ดูเลยนี่
นุ่มด้วย
เจน่ากินข้าวมา eating right and painting too right นี่นะคะ paint แบบนี้ แล้วก็เอาเข้าไปอบนะคะ แล้วก็เอากลับบ้านไปเล่นได้ ใช่ไหมคะมามีไปหาพี่ลี่ก่อนนะ พี่ลี่อยู่คนเดียวนะ You stay here with ป้าเบียนพี่นุ่ม okay? Is that okay?
โอเค แล้วนะคะเราจะไปโชว์เจนน่ากันค่ะ new look ไปเลย นางผมสั้นแล้ว How's Jelly's new hair, Jenna? Beautiful? เจลลี่หันมาโชว์หน่อยค่ะวันนี้ happy ไหมคะ โอเคค่ะ และแล้วนะคะ ภารกิจในวันหยุดนี้นะคะ ก็ได้จบ หมดลงไปแล้วนะคะ bye bye หน่อยเร็ว bye bye see you next time.